กิ้งกิ้งกิ้งปล่อยบ้างสิลุง
ลุงถ้วยล้นมากแล้วนะ
ใช่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย มีอะไรเกิดขึ้น มังกรมา
ได้ฟรีเกมแน่เลย
น่าจะนะ
เดา
สวัสดีครับ อยู่กันที่ casino โมฮิกันซันนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่ตู้จีนๆหน่อยแล้วกันนะครับ ตู้นี้มันมี grand เยอะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะฮะ แต่ว่า
600,000น่ะ
618,000 something นะฮะ แต่ว่าข้อกำหนดเขาก็คือต้องเล่น3เหรียญขึ้นไป ทีนี้ไม่ได้หวัง grand ครับ เดี๋ยวผมเล่น low bet เนี่ยแหละ เอาง่ายๆ มีอยู่ 40 เหรียญนะฮะ เราจะ low bet ไปสตาร์ทที่ 75 เซนต์แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะได้บวกกันมาเท่าไหร่ ชื่อเกมนี้ชื่อว่า gongxifacai ครับทรง gongxifacai gongxifacai โอเค
เพิ่มเสียงยัง
เพิ่มเรียบร้อยนะฮะ โอเค เรามาดูฮะ เป็นยังไงเดี๋ยวดูซิเขาเอาเลิกมาใช้หน่อยไป 75 เซนเท่านั้นนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นโบนัสนะฮะ อาจจะต้องได้3อันขึ้นไป เอออะไร ลุงเคาะอะไร <laughs> อ๋อ เหรียญจะไปหาลุง อ๋อ โอเค โอเค ได้วายนะฮะ กลับมา20 เซนเย้วายอ๋อ อันไหนที่มีเหรียญนะฮะ ลุงเขาก็จะรับเอาไว้นะ อย่างเงี้ยปุ๊บ ลุงรับแล้วเป็นไง โอ้ยโอเคเลย ได้6 บาทนะ เหรียญกลับมาที่40เหมือนเดิมนะครับ รอให้ลุงปล่อยเหรียญออกมาแล้วกันนะครับเยี่ยถ้าลุงปล่อยเหรียญขึ้นมาเมื่อไหร่เราก็คงจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นอะไรบางอย่าง free spin เร็วลุง ถ้วยเต็มแล้วลุง <laughs> เร็ว
ดูสิ
เอาออกมาหน่อยเร็ว แต่ยังลุ้น free spin นะครับ ฟรีโบนัส3อันนะฮะอย่าลืมว้าย75 เซน
ได้ไวเนอะได้ไวเยอะก็ได้ไม่ได้เยอะเนาะ
ใช่ ตอนนี้รอลุ้นให้ลุง โอ้โห ลุงหนักไหมหนักก็ปล่อย
ลุงเหนียวมากเลย
<laughs> บอกลุงหนักก็ปล่อยนะ30 เซน
ลุงแข็งแรงลุงบอกลุงแข็งแรง
ถือมือเดียวด้วยลุง ไอ้ใหญ่
ลุง
ลุงปล่อยแล้ว โอเค3 เหรียญ60นะครับ ลุงก็รับแม่นนะ
ลุงรวยอยู่คนเดียว
รวยคนเดียวเลย ดูสิ
ลุง
ปล่อยได้แล้ว ว้ายไม่ได้ กิ้งกิ้งกิ้งปล่อยบ้างสิลุง
ลุงถ้วยล้นมากแล้วนะ
ใช่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรเกิดขึ้นมังกรมา
ได้ฟรีเกมแน่เลย
น่าจะนะ
ไม่เอา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โหเหมือนเยอะได้มา9เหรียญ75นะครับเหมือนได้เป็น five of a kind
ลุงตบมือ
ลุงตบมือให้ด้วย
อ้าวแล้วถ้วยลุงหายไปไหนแล้วอ่ะ ถ้วยลุงเหรอ
ลุงวางก่อนแล้วตบมือมา
ใจ
โอเคนึกว่าได้อะไร
ไม่ได้นะถ้าถ้วยลุงเต็มแล้วได้9 บาทไม่ได้ โหลุง
โอ้ ถือว่าเป็น hitting feature ครับ ขอโบนัสได้ไหมฮะ
อยากเห็นถ้วยลุงอะว่ามันจะทำอะไรได้
นั่นสิโอ้ five of a kind แต่น้อยมาก ขออีกอันเดียว
เห็นแล้ว
ไม่ใช่
ลุง
ฮ่าลุงพอแล้วปล่อยเถอะ <laughs>
ลุงถือมือเดียวด้วยนะ
ลุงไม่หนักลุงบอกว่า อัวถืออะไรอัวจะเอาตังค์เลย
ลุง
ลุงบอก
เดี๋ยวจงจะโดนละ
<laughs>
รับแม่นด้วยนะ ลุงจ๋าลุงสุดหล่อ
Free spin โบนัส ใหญ่ยาก มาอีกแล้วเดี๋ยวรอดูดิลุงจะให้อะไรอีกเนี่ยลงกดลงกดลงโอเค ได้ Y 16เหรียญ50ครับ โอเคก็ยังดี
ลุงตบมือ
ลุงตบมือบอกว่า huge win เพราะว่าเรา bet กันน้อยนะครับแต่ก็ถือว่ายังได้กลับมานะ
แปลว่าอะไร
huge แปลว่า เป็นว่าภูเขาครับ huge huge นะครับ huge
ใช่เหรอ
huge แปลว่าใหญ่ยักษ์ โอเคกลับมาที่36เหรียญ60นะฮะ ต่อ อยากให้ลุงได้ปล่อยบ้างนะครับ
ลุง คุณลุงขา
เอางี้ไหม
ตรุษจีนคุณลุงต้องแจกนะคะ
5 เหรียญก
ไม่ ไม่เอาไม่เอา
ลับตั้งต้นมาที่40แล้วนะ
ไม่เอา5 เหรียญไม่เอา
ไม่ใช่5เหรียญเหรียญ50ฮะ นี่เดี๋ยวดูนะ เหรียญ50เผื่อลุงจะแจกบ้างไงเหรียญ50
อยากได้ฟรีเกมบ้างอะ
ใช่ โอ้ยขาดไป
อยากเอาอะไรไปตัดมือลุงจัง ลุงจะได้วางถ้วยนั้นลง
โอ้5 เหรียญ 70
ลุง ลุงสุดหล่อ โอ้
เอ้ยมาแล้ว
ได้แล้วพี่เกม
โอ้ไม่ใช่
เหนียว
ลุงเหนียวมากบอกเลย
ลุงจ๋า
2 เหรียญ 20
ได้แล้ว
เรากลับมาที่75 เซนต์เหมือนเดิมครับ เงียบมากนะจ๊ะ
ลุงยืนมองถ้วยในมือตัวเองด้วยนะ
มองว่าเอ๊ะจะปล่อยเมื่อไหร่ดี จริงๆแล้วต้องห้ามหวังอะไรกับลุงเลยนะ
จริง
หวังกับลุงนี่คือแย่มาก เดี๋ยวกิ้ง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 
อีลุง สิงโตนี่คือดีไหม
สิงโตน่าจะได้รางวัลเยอะนะ
ฟรีเกมก็ไม่ติดเลยนะ
ฟรีเกมก็ไม่ติดนะครับ
หมายถึงว่าเราอะไม่ติดเลย
เราไม่ติดอะไรสักอันเลยครับ เออ ขอจำหน่อย โอ้โห
ลูกนี้เปลี่ยนเป็นน้องก็ไม่ได้
ว้าย มาแล้ว ขอเหอะอันเนี้ย มา
หลายรอบมากแล้วนะ ไม่ติดเลย เราไม่น่าจะติดแล้วแหละ
<laughs> ว้าย2 เหรียญ 40ครับ ตังค์ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ไม่เคยเพิ่ม
ไม่งั้นแกนลุงจะเยอะขนาดนี้หรอ
เย้ เหรียญ 45ครับ โอ้ตัวม่วง ตัวม่วงได้80 เซนต์ โอ้ โอเค อะไรวะเหลือได้เยอะเลยอะ
ลุงนี่หนักกว่าที่เป็นถ้วยอันนั้นอีกอะ
ใช่ ลงเหลือ7 เหรียญกว่านะครับ
สงสัยว่า
ลุงเขาได้ตังค์คืนไปแล้วไงรอบเมื่อกี้
อันไหนอะ อ๋อ ที่เกินมา 40
ไม่มีเหรอไอ้มังกรบินมาแบบเมื่อกี้ <laughs>
ไม่มี
เก็บตังค์อย่างเดียวลุงอ่ะ
ลุงถ้วยลุงไม่เต็มสักทีเหรอ
เหรียญ30
ทำไมถ้วยลุงเต็มอ่ะที่รัก
ไม่แน่ใจ อาจจะต้องเบสสูงขึ้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
ไม่ เธอเบ็ดสูงขึ้นเมื่อกี้ก็ไม่แตก
บาท 20มาฮะที เง่ง
ไม่ติดแล้วบอกแล้ว คู่นี้ก็ถ่าย
หมดแล้วครับ เพิ่มไหม เดี๋ยวนะ มีเศษอยู่อีก20ใส่20
สู้หรอ พอแล้วนะถ้า20 ก็ได้เป็นเท่าไหร่เมื่อกี้40เหรอ
ตัวนี้ไม่ได้แล้ว
เป็น 60
เมื่อกี้ใส่ไป60
gongxifacai
gongxifacai นะครับ เอานะ แจกเสียที
ติดสักทีเถอะ
ปั้งแหมไม่มาครับ
ไอฟรีเก free spin ไม่น่าจะได้แล้วสามเป็นเท่าไหร่5รอบแล้ว
2 เหรียญ 45ใช่ วู้ ดูเหมือนง่ายครับ แต่ยากเดียว
ไม่ติดเลย
กิ้งกิ้งอยู่แล้วนะ
กล้วยลุงอ่ะไม่ติดเลย โกรธลุงแล้วนะ
ออกสักที ปั้ง ค่อนข้างจะยากนะฮะ90 เซน อันนี้คล้ายๆเกมตู้กองเนาะ
อืม
3 เหรียญ 60
แต่ยากกว่านะเราว่านะ
คิดว่าน่าจะยากกว่า
กองติดโบนัสง่ายกว่านี้
ต่องแตงต่องแตงตอง โอเค10 เหรียญสุดท้าย โอ้ my god ยากจริงๆ หมดแล้ว อ๋อ นี่ Multiply Active โอ้2 เหรียญ 80เหรียญ20เหรียญ15ยังไม่มานะครับ
โอ้เหรียญเยอะขึ้นมาเยอะมากเนาะ
ใช่ เหรียญขึ้นไปเยอะ 2 last spin หมดแล้ว หมดแล้ว
ไม่ได้นะคะ
ตู้นี้นะครับ ก็เอาเงินเราไป 60 เหรียญ ยังไงใครสนใจก็ลองเล่นดูได้นะครับ ไม่ต้องมาลูบเคราเลยลุงนะฮะ
ลุงใจร้ายกับเรา
โอเค ไม่เป็นไรครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ยังไงใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ คลิปสนุกๆแบบนี้ อยากได้คลิปอะไร อยากดูคลิปที่เราไปเล่นตู้ไหนนะฮะ ลองแนะนำกันมาดูที่คอมเมนต์แล้วกันนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยแล้วกันนะฮะ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ